สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำว่านมงคลโบราณหายากที่คนไทยสมัยก่อนนิยมปลูกไว้ประจำบ้าน ซึ่งว่านนี้มีความเป็นมงคลอย่างไร มีสรรพคุณทางยา รวมไปถึงลักษณะของว่านเป็นอย่างไร เราไปทำความรู้จักกับว่านชนิดนี้กันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือน ก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ว่านมงคล ว่านเพชรใหญ่ ว่านเพชรใหญ่ หรือว่านเพชรน้อยตัวเมีย ว่านเพชรไพรวัน หรือว่านเหล็กไหล จัดเป็นว่านมงคลโบราณหายาก สายคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรค่ะ ซึ่งจะช่วยรักษาโรคผิวหนัง ฆ่าพยาธิ คุดทราช และรักษาแผลที่มีเชื้อ รวมถึงช่วยระงับความเจ็บปวดเมื่อยล้า แก้กระษัย หรือหัว ใช้ดองกินกับเหล้า ใช้เป็นยาขับระดู แก้อาการกระตุก เนื่องจากเส้นประสาทพิการค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นว่านที่ช่วยบำรุงกำลัง เป็นยาเจริญอาหาร และถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะค่ะ ส่วนในด้านของความเชื่อ เชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรีค่ะ และนิยมใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเชื่อว่าหากนำมาเสกแล้วกิน ก็จะทำให้คงทนต่ออาวุธและของมีคม โดยก่อนกินให้เสกคาถา นะโมพุทธายะเป็นจำนวน 7 จบ เชื่อว่าจะคงทนต่อศาสตราวุธทั้งปวง ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่าจะช่วยในทางแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ โดยการนำหัวว่านติดตัวเวลาเดินทางไปไหนมาไหน ก็เชื่อว่าอานุภาพของว่านนี้จะช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัยันตรายต่างๆนานาชนิด แม้ถูกสัตว์ที่มีเขี้ยวมีงากัดหรือแทงก็จะไม่สามารถทำอันตรายได้ค่ะ เมื่อเราทราบถึงประโยชน์และก็สรรพคุณของว่านเพชรใหญ่แล้วนะคะ เรามารู้จักกับลักษณะของว่านเพชรใหญ่กันค่ะ ว่านเพชรใหญ่นั้นนะคะ จัดเป็นไม้ล้มลุก มีอายุยืนหลายปีค่ะ แล้วต้นว่านต้นนี้นะคะ จะมีความสูงประมาณ 15-30 เซนติเมตร เขาจะมีเหง้าทอดเลื้อยอยู่ใต้ดินค่ะ หัวจะเป็นรูปกลมๆ รูปไข่แล้วก็มักจะไม่ค่อยแตกแขนง เนื้อในหัวจะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลค่ะ ส่วนใบและก้านใบนะคะ จะมีสีเขียว เป็นลักษณะใบเดี่ยว เรียงสลับ รูปใบหอก ยาวรี ปลายใบแหลม โคนใบสอบเรียว ผิวใบด้านบนเกลี้ยง ขอบใบจะเป็นคลื่นเล็กน้อยค่ะ ว่านเพชรใหญ่นี้นะคะ เวลาออกดอก เขาจะออกช่อดอกก่อนที่จะผลิใบค่ะ แล้วดอกของเขาจะเป็นดอกสีขาว กลีบปากจะแต้มด้วยสีเหลืองค่ะว่านเพชรใหญ่นี้มีอยู่2สายพันธุ์นะคะ ซึ่งหากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หรือถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดทราบ ก็สามารถแนะนำเพื่อเป็นวิทยาทานบอกต่อความรู้ได้นะคะ ว่านเพชรใหญ่นั้นมีอยู่2สายพันธุ์ คือ 1 ว่านเพชรไพวัน ต้นใบและหัว จะดูเหมือนกับว่านเพชรใหญ่ค่ะแต่ใบจะมีลักษณะเป็นคลื่น แล้วก็มีริ้วด่างสีขาวตามขอบใบ ดอกจะมีสีขาว ลักษณะดอกจะเหมือนกับดอกพกากรองค่ะ 2. ว่านเหล็กไหล เนื้อในจะมีหัวสีขาว ใบสีเขียวเข้มเป็นมันกว่าแผ่นใบ แล้วก็เป็นคลื่นถี่กว่าค่ะ ซึ่งว่านทั้งสองชนิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นว่านทางคงกระพันชาตรี แล้วก็เป็นว่านที่ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีจุดสังเกตระหว่างว่านเพชรน้อย แล้วก็ว่านเพชรใหญ่ด้วยค่ะ โดยต้นและหัวของว่านจะเหมือนกับว่านเพชรน้อย แต่ว่าจะแตกต่างกันที่สีค่ะ คือว่านเพชรน้อยนั้นต้นจะมีสีแดง ส่วนว่านเพชรใหญ่นั้นลำต้นจะมีสีเขียวค่ะการขยายพันธุ์นะคะ ว่านชนิดนี้นิยมขยายพันธุ์โดยการแยกเหง้าและการปักชำค่ะชอบดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายนะคะ รดน้ำปานกลาง แล้วว่านชนิดนี้เมื่อถึงฤดูหนาวเขาจะพักตัวค่ะ ดังนั้นควรงดให้น้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เหง้าเน่าเสียหายนะคะ ควรตั้งไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดครึ่งวันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน แล้วนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่สนใจหรือว่าอยากจะรู้เรื่องว่านมงคลไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วถ้าหากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ